อะไรมันจะโหดขนาดนี้นะครับสำหรับนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดในวัย สามสิบเก้า ปีนะครับเมื่อวานนี้ซัดแฮตทริกได้อีกแล้วนะครับซึ่งเป็นการซัดแฮตทริกได้สองเกมติดต่อกันและเมื่อวานนี้นะครับเกมเดียวยิงฟรีคิกไปสองลูกครับมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับในเกมโปรลีกของซาอุดิอาระเบียเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีมของคริสเตียโนโรนัลโดครับอัลนาเซอร์มีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างอับฮาครับแล้วก็เกมนี้นะครับก็เป็นไปตามที่หลายๆคนคาดคิดกันเลยครับอัลนาเซอร์ก็ชนะไปแบบสบายๆครับแปดประตูต่อศูนย์แต่ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ที่ชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดแหละครับเมื่อวานนี้ระเบิดฟอร์มครับยิงแฮตทริกได้สองเกมติดต่อกันนะครับโดยเกมเมื่อวานนี้นะครับโรนัลโดนะครับก็ซัดฟรีคิกคนเดียวสองลูกครับ นี่แหละครับฟรีคิกลูกแรกครับเกิดขึ้นในนาทีที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ฟรีคิกลูกที่สองครับเกิดขึ้นในนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วนาทีที่สี่สิบสองครับโรนัลโดก็ยิงแฮตทริกของตัวเองได้เท่านั้นยังไม่พอครับนาทีที่สี่สิบสี่นะครับก็ยังมาแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูได้อีกครับจบเมื่อวานนี้นะครับทำไปสองฟรีคิกนะครับยิงหนึ่งแฮตทริกแล้วก็มีอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับสำหรับทางคริสเตียโนโรนัลโดช่วยทางอัลนาเซอร์ครับบุกไปถล่มอัพฮาแปดประตูต่อศูนย์ครับ